สองสาม
ขอบพระคุณนะคะ
เอาละครับเราจะเริ่มต้นความสุขกันนะครับขอให้ทุกคนขึ้นมาเต้นกันเยอะ
วันนี้รำฟรีเนี่ยผู้ใหญ่
ๆรำฟรีจากเขาเรียกว่ารำวงเพื่อสุขภาพ
รำไปจนถึงปีใหม่กันเลย
<laughs> อ่ะ บอกกันสักนิดนึงแล้วกันนะชื่นชอบผลงานการแสดงจากพวกเรา
ครับ
งานบุญงานบวชงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็อะไรก็แล้วแต่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เริ่มวินาทีนี้เป็นต้นไปครับนะครับใครขึ้นมาก่อนรวยก่อน ระวง โฟร์ เอส Thailand
รอบปฐมฤกษ์ครับเรียนเชิญมิตรรักนักรำพี่ๆน้องๆทุกๆท่านเปิดฟอร์ให้กับพวกเรา โฟร์ เอส Combo ขึ้นมาก่อนรวยก่อนกันเลยนะจ๊ะ
เชิญแฟนเพลงแฟนคลับทั่วสถานที่
เรียนเชิญเลยนะฮะ
แฟนคลับกำแพงแสนประทุมธานี สิงห์บุรีลพบุรี
มา มารำมาสิมารำมากันให้แน่ มามารำมาสิมารำมากันให้แน่ วงโฟเอสแลนด์เชิญแฟนมาเต้นมารำเอาเรียนเชิญเลยนะฮะ คนไหนอย่างไรคงหาดูที่ในวงรำเสื้อดอกก็สวยก็ใส เสื้อลายก็ดูยิ่งงามเสื้อเหลืองเสื้อเขียวเสื้อขาวรีบก้าวเข้ามาได้รำละสีแสดสีส้มชมพูมาเป็นหมู่เคียงคู่แดงดาวมา มารำมาสิมารำมากันให้เอาเรียนเชิญเลยนะจ๊ะ มาสิมารำมากันให้แน่ วงโฟเอสไทยแลนด์ขอเชิญแฟนมาเต้นมารำเออพี่เสนาว่าไปพี่
ทุกวันทุกวี
ละว่า
ต้องมีคู่รำตั้งใจเอาไว้แล้วนะ
เป็นยังไง
เริ่มฝันงานที่ทำเชิญเลยเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกสีก็มีโรคงามโอเอสไทยแลนด์จัดให้มัวยังไงจะไร้คู่ร
มา มารำละมาสิมารำมาละกันให้แน่ มามารำละมาสิมารำมาละกันให้แน่ ละโมมาโมเอสไทยแลนด์ ละมาเต้นมารำ มาหาอาหารทางใจเติมไปร่างกาย รำวงมันนั้นดีแน่ๆสนุกกันละขอเชิญมารำสนุกกันละกันให้เต็มที่เอ้า โฟเอส โฟเอสไทยแลนด์เป็นตัวแทนแล้วของคนชอบรำโย่ จ้าจ้า ว้าวแบบพี่โทนี่
ใจใจไม่กล้า วกเราอาสาพารำจะสอนแต่ตอนเริ่มต้นทุกคนแล้วก็ต้องทำตามรำวงโฟเอสเด็ดดีมากมีนักร้องนักรำโฟเอสไทยแลนด์ครับท่านสร้างผลงานมากมายให้รำ
ตัว อโฟเอสไทยแลนด์ครับท่านสร้างผลงานในการเต้นรำเอ้ามามารำละมาซิมารำมาละกันให้แรง มามารำละมาซิมารำละกันให้แรง รำวงโฟเอสไทยแลนด์ขอเชิญแฟนๆแล้วมาเต้นมารำเอ้าเอ้ามามารำละมาซิมารำมาละกันให้แรง มามารำละมาซิมารำมาละกันให้แรง รำวงโฟเอสไทยแลนด์ แล้วมาเต้นมารำ ขยับขยายสายเอวกันในจังหวะรำวงต่อเลยจ้ะอิจฉาตายาโย ฮิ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 อา อีกสักครู่พบกับผู้นำทีมงาน โฟร์ เอส Combo แจ็คธนพล
ชาวดินจนรักคงมองมนหากเธอไม่เห็นใจ มองดูดาวเดือนที่ไรและสวยงามจับใจอยากไปไขว่คว้าเธอเห็นดาวคู่ฟ้า รักข้างเธอค่ำคืนและฉันนอนละเมอ
เธอฉันนอนละเมอ
เพ้อรำพึงคะนึงคิดถึงนาง
เพ้อรำพึงคะนึงคิดถึงนาง อโบราณตำนานเป็นมาเล่ากันไว้ว่าฝั่งฟ้าไกล โลกกับพี่ตากับยายรักกันไปช่วยทำไรนา ข้ามองอิจฉาเมื่อไรจะได้ควันตาอยู่เคียงข้างกาย
ตาอยู่เคียงข้างกาย
เหมือนตายายที่บนจันทรา
เหมือนตายายที่บนจันทรา
ถ้าขยับกันเข้ามาใกล้ๆเลยนะฮะเอ้า
เดือนดาว ฉันคงเหน็บหนาวเมื่อคราวฟ้ามนถ้าเธอมีของ
อันไหนนะอันไหนนะไหนนะ
ร่ำรวยเงินทองมาซื้อเจ้าไป
แจ๋ ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวรีคงต้องร้าวร้อนเธอไปไกลบางอ่อนจะนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหลงได้ ร่วงลงหัวเขาโอ้เราแค่เพียงชาวดี
เราแค่เพียงชาวดี
ช้ำมาจนชินแล้วเพราะสิ้นเดือนดาว
ช้ำมาจนชินแล้วก็สิ้นเดือน
ต้อนไว้จะต้อนไว้
เออ
แล้วก็ไปบ้านเรา
ไปทำไม
ไปซื้อกับข้าว
ให้ใครกิน
ให้แม่เรากิน จ้า แม่ โยกโยกโยก เดือนดาว ฉันทนเหน็บหนาวเมื่อคราวฟ้ามนละเธอมีคน ร่ำรวยเงินทองมาซื้อหน่อยแน่
มันเหมือนน้อยหนาไหม
คนละอันอันนั้น
ก็ถูกเลขว่ะ
ไอ้ไป
ดวงจันทร์และในคืนราตรีเห็นดาวริบหรี่พี่คงต้องร้าวร้อนถ้าเธอไปกับใครบางอ่อนจะนอนหัวใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหล่นไหล ร่วงลงหัวเขาโทษเราแค่เพียงชาวดิน
เราแค่เพียงชาวดิน
ช้ำมาจนจินและพระสิ้นเดือนดาวช้ำมาจนจินและพระสิ้น เดือนดาว
รำวงกันต่อครับเมื่อวานนะไม่เท่าไหร่
แต่วันนี้
แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเลยนะจ๊ะตัวเธอ โย เฮ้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 อ้าว ขึ้นกันมาเลยจ้า โย เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน สวยจนหน้าพ่นพิษ อะไรวะเนี่ย ดูแล้วไม่อิ่มในตาโสภาละเหมือนจันทอง ไปไหนก็เห็นใครยืนจ้องเจอละแทบตกทองรองมัวแต่มองกระท้องในร่มผ้า ลำยองลงนะหน้าทองลงพอไหนมาสวย ผ่านตาดูไปดูมาละสวยกว่าละเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
สวยสุดๆ
งามมาแล้วก็แย่งกันมองเหมือนน้ำทองแล้วมาหุ้มมาห่ออย่างนี้แล้วต้องมีแฟนหล่อ ก็ดำเหมือนตอหมอหุ่นไม่พอแล้วนั่งร้องไห้ ไปเรียวรักเข้าข้างเลยละมันข้าวเหนียวขาดไฟ ขาดใจดูมาดูไปแล้วสวยกว่าละเมื่อวาน วานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
เอาโยกโยกเอาไปให้มันหลุดโยกให้
ดูแล้วไม่อิ่มในตาโสภาละเหมือนจันทอง ไปไหนแล้วเห็นใครยืนจ้อง เจอแล้วแทบตกทองรองมัวแต่มองกระท้องใน ลมท่าเอ้ย ลำยองลงนักหน้าทองหลวงพ่อในอา สวยค่ะ บาดตาดูไปดูมาละสวยกว่าละเมื่อวาน เอ้าว านแล้วก็ดูสวยดี อันละว่า แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เป็นยังไง เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี โอ้โห แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน แหม จะปีใหม่แล้วสวยจริงๆเลย สวยตลอดเลย งามมาละจนแย่งกันมองเหมือนน้ำทองละมาหุ้มมาห่ออย่างนี้แล้วต้องมีแฟนหล่อพี่เองก็ดำเหมือนต่อหม้อบุญไม่พอแล้วนั่งร้องไห้ ไม่เรียวรักเข้าข้างเดี๋ยวละมันข้าวเหนียวขาดไฟ สวย บาดใจดูมาดูไปแล้วสวยกว่าละเมื่อวาน เอ้าว านแล้วก็ดูสวยดี อันละว่า แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน อันละว่า เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี อันละว่า แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน โอ้โห สวยไม่มีที่ติ ทำไมล่ะ ของก็ไม่มีอ่ะ ครับผม จากรำวงสาม